ถ้าคนดูออกเหลือ 900 เราจะปิดไลฟ์ <laughs> ทำไมหนวดข้างนี้มันไม่ส่ำหมู่วะ กล้องติ๊กต็อกนี่มันดูดีเนาะ เพื่อนๆ ว่าบ่ครับ เพื่อนๆ ว่าจั่งใดครับ นอนคนเดียวครับผม อยากจับหนวดเหรอครับ ก็มา จัดไป อยากจับก็มา ใส่น้ำหอมหยังบ่บอกเด้อ <laughs> อิหยังดีๆ อิหยังนี่แหละ มีแต่คนอะไรอะ จะเพิ่มอะไร อ๋อ 900 จะออกแล้ว เร็วๆ รีบออกกันนะครับ ผมจะออกไปนอนแล้วครับ บ่เมื่อยติ คือบ่นอน เมื่อยอยู่ ยังสิบ่เมื่อย แต่ยังว่าตอนแรกว่าสิมาไลฟ์ให้ข้าวมันย่อยซื่อๆ เว้าไปเว้ามาก็ยาวดนบัดนี้ อ้ายรู้สึกจั่งใดครับที่คนหน้าคืออ้ายหลายคน ก็บ่ได้รู้สึกแย่อิหยังครับ ก็หน้าผมมันโหลแหม คนมันก็คือหลาย มันก็เป็นเรื่องปกติ คนไม่ได้หน้าเหมือนผมหรอกครับ แค่เขาตาชั้นเดียว คุณก็ว่าหน้าก็เหมือนกันละเนาะ ตาชั้นเดียวก็หน้าคือเม้กอภิสิทธิ์เบิดโลกกะมั้ง คือบ่ว่าผมหน้าคือจั่งพระเอกเกาหลีแหน่วะ คือบ่ว่าผมหน้าคือจั่งอันแจ็คสันหวังไปซั้น จั่งแบบ <laughs> เฮาก็ตาชั้นเดียวเนาะ ตัวจริงบ่นี่ ตัวจริง บักกอบ บักควยเอ้ย ตัวปลอมมั้งบักสัตว์ อันนี้หมู่กันนะครับ สามารถเว้าได้เลยแบบนี้ ขอบคุณมากนะครับ หน้าจั่งซี้ละหล่อแล้ว อ้าว ครีม ไม่นอนเหรอลูก ไม่หลับไม่นอนนะครับผม ขอบคุณ ฝากขอบคุณพี่ไอซ์ด้วยนะ วันนี้ น่ารักมากทั้งคู่เลย ที่มาเป็น กลจ. ให้ อปส. กับ สลช. ได้ทำ กสด. ใน คคน. นะครับ ผมรักทุกคนเลยครับผม ต่อไปนี้เราจะ ปน กันแล้วนะ ก็จะไป อน แล้วก็จะไปถอด กกน แล้วก็ อน ทสบ แล้วก็ ปฟ แล้วก็กลับมาใส่ กกน แล้วก็ ทค แล้วก็ น ครับผม แล้วก็ ชว แล้วก็ ดนป นต นปจต นะครับ ยสตน แล้วก็ อะไรประมาณนั้น ชว มีคนจับผิด ชว กูด้วยวะ ชว ชว ไง เอ้ย คน 900 แล้วครับ ไปแล้วครับผม ทำไม นต ต้องคือ ก็ นต ไง ครับ ขอบคุณมากครับ ส่งไม่หยุดเลยนะ ไมมินของเรา อ่ะ ไปแล้วเด้อครับ บัดนี้ สำหรับมื้อนี้ผมขออนุญาตไป ชว สิไปชมวิวครับ ชมวิว ย่างออกไปทางนอก ไปชมวิว ดนป แล้วก็ ชว นะครับ แล้วก็ น มันจะได้ เมื่อ ตต มีกฎเราก็ต้องย่อเอาเนาะ